ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาอยู่ที่ย่านถนนสิริมังคลาจารย์นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นย่านเศรษฐกิจเขตเมืองแห่งใหญ่เลยนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าตรงแถบนี้นะครับก็มีสถานที่ที่เขาทำการเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงงูว่ากันว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่างูที่เขาเพาะพันธุ์ที่เขาเลี้ยงกันอยู่นี่เป็นงูประเภทไหนเลี้ยงอย่างไรนะครับเลี้ยงไปทำไมแล้วทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเข้าไปหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ้ ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อก็ตรวจตราความเรียบร้อยของงานแต่ละวันนะครับผมดูไฟ
ห้องที่เราเห็นอยู่นี่ที่อยู่รอบๆเราเนี่ยนะครับเข้ามาก็จะเป็นชั้นๆมีตู้มีลังอยู่นี่คืองูหมดเลย
ใช่แล้วที่เห็นเป็นลิ้นชักดูคล้ายๆลิ้นชักวางของเนี่ยเอ่อเราเรียกว่าเป็นการเกษตรแนวตั้งดีกว่านะครับครับ
ครับ เกษตรแนวตั้งขอทำความรู้จักก่อนว่างูอะไรที่ทางพี่เก๋าเพาะเลี้ยงเพาะพันธุ์อยู่ครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าที่เด่นๆเลยนะครับในช่วงนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มงูสี
ครับ
งูสวยงามหรือว่างูที่เป็นสัตว์เลี้ยงจำพวกนี้นะครับก็ไม่ใช่งูที่มาจากป่าหรือธรรมชาติโดยตรงนะครับแต่เป็นงูที่ถูกเพาะสายพันธุ์แล้วก็เลี้ยงดูไว้สำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะครับซึ่งก็จะทำให้สัญชาตญาณความดุร้ายลดหายไปนะครับแล้วก็มีการผสมให้เกิดสีสันลวดลายใหม่ๆที่สวยงามมากมายเลยนะครับตามแต่ความสามารถแล้วก็ทักษะของผู้เพาะพันธุ์เพาะเลี้ยงเหล่านี้แหละครับซึ่งงูเหล่านี้เองนะครับก็จะได้รับความนิยมในไทยมากว่า สี่สิบ ปีแล้วละครับ
แต่ในส่วนของผมเนี่ย จะเลี้ยงงูที่ไม่มีพิษเท่านั้น
ไม่มีพิษเลย
ไม่มีพิษเลยจะมีอยู่ชนิดเดียวที่เลี้ยงอยู่และอนุโลมว่าให้มันมีพิษได้แต่ถือว่าเป็นพิษอ่อนอ่อนมากๆคือ
ครับ
hognose คืองูจมูกหมู
อืม ครับ
ที่เหลือเป็นงูไม่มีพิษทั้งหมดเลย
อ๋อ
ซึ่งก็จะแบ่งเป็นกลุ่มได้ชัดเจนออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มงูที่อยู่ในเขตอากาศอบอุ่นและงูที่อยู่ในกลุ่มอากาศร้อนชื้นครับซึ่งผมนะครับจะขอไปเริ่มต้นทำความรู้จักกับงูที่อยู่ในเขตอบอุ่นที่รักษาอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส
เริ่มต้นผมผมแนะนำเลยงูหมายเลขหนึ่งถ้าคุณไป
ให้พี่เก๋าพาดู
search Google งูสวยงาม
ครับ
corn snake ครับเปรียบเปรียบเสมือนปลาหางนกยูงของโลกสัตว์เลื้อยคลาน
corn snake โอ้โห
เราพบได้ในสภาพธรรมชาติโอ้โหสีมันจะดูทะมึนทะมึนใช่ไหมครับ
ตอน ตอนนี้พี่เก๋าหยิบงูมาตัวหนึ่งตัวแรกนะครับนี่คือ corn snake
งู corn snake หรือว่างูข้าวโพดตัวนี้นะครับมีสัญชาติอเมริกันพันธุ์แท้เลยละครับเพราะว่ามีจุดกำเนิดมาจากประเทศอเมริกาแถบทางตอนเหนือนะครับซึ่งก็จะอาศัยกินหนูอยู่ตามไร่ข้าวโพดของชาวไร่และด้วยความที่เป็นงูไม่มีพิษแล้วก็มีสีสันสวยงามนะครับมนุษย์เราก็เลยนำเข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ใหม่นะครับให้มีสีสันและก็ลวดลายหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ครับ
ดูไม่เหมือนข้าวโพดตรงไหนเลยครับพี่พี่เก๋า
แล้วอ่าอันดับแรกเลยดูที่ท้องนะครับเขาจินตนาการว่าเออท้องของเขาเนี่ยจะมีลายคล้ายๆเมล็ดของข้าวโพดฝักข้าวโพดถูกไหมครับ
อ๋อ ฝักข้าวโพดที่มันจะมีสีอ่อนสีจางสีเข้มสีดำอะไรบ้าง
ใช่ ถูกต้อง
งู Corn Snake นะครับ นอกจากการพัฒนาเรื่องของสีแล้ว ในส่วนของลวดลายก็ถูกผสมความหลากหลายเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายที่เรียกว่าลายลูกปัด เป็นเม็ดๆสวยงามแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นลายบั้งยาวๆ ทอดยาวตลอดลำตัวนะครับ หรือถ้าหากว่าใครที่ไม่ชอบในเรื่องของสีสันและลวดลาย จะเอาแบบเรียบๆอย่างตัวนี้ก็ได้ครับ
ขาวจั๊วเลยข้าวโพงข้าวโพดอะไรหายหมดเลย
ครับ
ขาวหมดเลย
ซึ่งงู งูเหล่านี้ที่เขาพัฒนาสีสันลวดลายบนตัวงูต่างๆนั้น อันนี้ก็คือเกิดขึ้นในสถานที่เพาะเลี้ยงเพาะพันธุ์ไม่ได้มีจริงในธรรมชาติแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ไม่มีจริง
ส่วนเจ้างูตัวต่อไปนี่นะครับมีสีสันที่ดูแล้วสวยครับ แต่ว่าซ่อนไปด้วยความน่ากลัวลึกลงไปอีกนะครับ เพราะว่าพี่เก๋าบอกว่านี่คืองูที่กินงูด้วยกันครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้รู้จักมาก่อนนะครับ ไปเจอกันข้างนอกไม่ได้อยู่ในบ้านพี่เก๋าแบบนี้ ผมต้องขออยู่ให้ห่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่า King Snake ครับ
โอ้โห
สีเหมือนงูพิษไหม
เตือนไม่อยากตกใจแต่ว่าไม่ไหวจริงๆเพราะว่าสี
ก็ตกใจก็ตกใจไปแล้ว
สีสันนี่คือแบบมันสีสันงูแบบอื้อหือ
ก็ตกใจไปแล้วอะน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ส้มขาวลายพร้อยเลยนี่ไม่มีพิษจริงใช่ไหมพี่
ไม่มีพิษจริงๆ เพราะว่าเราดีไซน์รูปแบบสีสันลวดลายให้ดูคล้ายงูพิษ
คือ
และนอกจากสีสันที่สดใสฉูดฉาดแล้วนะครับ ก็ยังมีสีสันที่ออกแนวดุดุมนมนแบบนี้ก็มีเช่นกันครับ
งูฮะอันนี้
โอ้ตัวนี้น่ากลัวมากครับพี่
อันนี้แนว อันนี้แนวดิบเถื่อนน่ะ
อันนี้สี
ชอบ ชอบดิบๆอ่ะ
อย่างตัวแรกเมื่อกี้สียังดูน่ารักสดใสอันนี้สีมาดำเมื่อมๆเลยนะครับ
<laughs>
จากงู King Snake นะครับ ก็ขอขยับเรื่องของความใหญ่ของขนาดตัวขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ งูตัวนี้ชื่อว่า Rat Snake ครับเป็นญาติห่างๆของงูสิงในบ้านเรานี่เองล่ะครับ
Albino Korean Rat Snake
Rat snake
รู้ว่ามันกินหนูเป็นอาหารก็เรียกว่า Rat Snake
และงูตัวสุดท้ายที่อยู่ในเขตอบอุ่นนี่นะครับ จะมีความพิเศษกว่างูทั้งหมดที่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าเป็นงูที่มีพิษ แต่ว่าเป็นพิษที่อ่อนมากนะครับ จนอาจจะไม่สามารถทำร้ายมนุษย์ได้นะครับ งูตัวนี้หน้าตาประหลาดสักหน่อยนะครับ เขาชื่อว่า Hognose ครับ
หน้าตาน่ารักมาก
โอ้ ถ้าดูตรงหน้าเขาจะสั้นๆเออน่าจะยาวๆนะครับ
ปกติงูที่เราดูมาทั้งหมด จะ หน้ายาวๆตัวนี้ไฮไลท์ของเขาคือ หน้าสั้นหน้าตาเหมือนการ์ตูนอ่ะ
จุดเด่นของเจ้า Hognose นี่นะครับ นอกจากหน้าตาที่ประหลาดแล้ว ก็ยังสามารถที่จะชูคอขึ้นมาเลียนแบบงูเห่าได้ครับ แล้วก็สั่นหางได้ เพราะว่าเขาเลียนแบบมาจากงูหางกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะใช้ข่มขู่ศัตรูให้กลัวครับ แต่ว่าถ้าขู่ยังไม่ได้ผล เขาก็จะแกล้งตายครับ พร้อมกับส่งกลิ่นเหม็นออกมา เพื่อให้งูที่มาล่าเขานี่นะครับ คิดว่าตัวเจ้า Hognose นั้นเริ่มที่จะเน่าแล้วนั่นเองครับ จากงูในโซนเขตอบอุ่นนะครับขอไปดูงูที่อยู่ในเขตร้อนชื้นกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งงูในเขตนี้นั้นก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นมากว่าเขตอบอุ่นอย่างเห็นได้ชัดเลยละครับ
อันนี้เป็นกลุ่มงูประเภท
Python and boa
Python and boa
Python คือลักษณะจะเป็นงูที่อวบอวบล่ำล่ำแล้วก็ใช้พลังในการบีบรัดค่อนข้างสูง
ครับ อ๋อ
ในโซนนี้เรามีทั้ง Python และ boa นะครับ
ครับ ซึ่งก็เป็นสัตว์ที่
นำเข้าเหมือนกัน ไม่มีงูของไทย
เลี้ยงเพื่อความ
สวยงามเหมือนกัน
สวยงามในบ้านได้
อาจจะสงสัยว่ามันสวยงามยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
เรามาดูชนิดแรกกันเลยไหม
โอเค
งูที่ถูกเรียกชื่อว่าไพทอนเหล่านี้นะครับก็คืองูที่อยู่ในตระกูลเหลือมและหลามของไทยเรานี่เองแหละครับซึ่งงูเหล่านี้ที่พี่เก๋านำมาเลี้ยงจะมีจุดกำเนิดในทวีปแอฟริกาตะวันตกครับ
ตัวแรกนี้สีสัน
ครับพี่โอ้โห อันนี้สีมันเหมือนงูในจินตนาการของมนุษย์มากเลย
คือ
ก็คือสีแบบ
ใช่ครับ
สีแบบเหลืองๆ เคลือบๆ ดำๆ เป็น
โทนสีคล้ายๆหลุยส์วิกตองลายโมโนแกรม
ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นงูที่จัดอยู่ในกลุ่มไพทอนเช่นกันนะครับจะมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือลวดลายบนตัวของเขานี่แหละครับที่เหมือนกับการวาดสะบัดพู่กันลงไปนะครับสร้างความสวยงามครับ
อย่างตัวนี้สามารถออกแบบออกมาให้เหมือนดูเหมือนงานศิลปะเพ้นท์อยู่บนเฟรมผ้าใบสีขาวนะครับ มีสีแต้มเหมือนสีแบบสีน้ำมันสีอะไรนี่ดูแล้วสวยมาก
และด้วยลักษณะการผสมสีแบบนี้นี่เอง
ครับ
อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์อาจารย์ถึงกับนิยาม บอลไพทอนว่างูบอลไพทอนคือศิลปะที่เคลื่อนไหวได้
อืม
คือสามารถออกแบบลวดลายได้ตามใจ
อ๋อ
แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเขาถูกรบกวนจากศัตรูแล้วก็เขาก็จะขดตัวเป็นลูกบอลกลมๆแบบนี้แหละครับนี่คืองูบอลไพทอนหรือว่างูหลามบอลครับ
คือเป็นลูกบอลกลมๆอ๋อ
ในศัพท์ภาษาอังกฤษเรียกว่า balling เลย เขาเรียกว่า balling กำลังทำตัวเป็นลูกกลมๆ นี่คือที่มาของชื่อเขาคือ ball python
และอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับมีชื่อเรียกว่าโบอาไพทอนซึ่งจะพบมากในทวีปอเมริกาใต้ครับ
เคยได้ยินงูอนาคอนด้าไหม
มีอนาคอนด้าด้วย
ไม่ เรามีแค่ญาติมัน คืออาศัย
โอ้โห
โอ้ อยู่กับกาบมะพร้าวอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
งูเกล็ดสวยตัวนี้นะครับก็คืองูโบอาไพทอนเป็นงูสายพันธุ์เดียวกันกับพี่บิ๊กอนาคอนดาแต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กกว่ามาก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่ได้เกิดขึ้นในธรรมชาติดังนั้นจึงค่อนข้างมีความเชื่องครับแต่ในบางโอกาสก็อาจจะมีอารมณ์ขี้เล่นขึ้นมาบ้างครับ
ก็พวกนี้เป็นงูที่เลี้ยงไว้ทำพันธุ์ผมจะไม่ค่อยยุ่งกับมัน
ครับพี่
แต่มันก็ไม่ทำผมนะ
นั่นไงผมว่าแล้ว
เออ มันจับความร้อน
<laughs>
และทั้งหมดนี้ก็คืองูในกลุ่มไพทอนหรือว่าเหลือมหลามที่นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับงูเหลือมและหลามตามแบบฉบับไทยๆเราเองครับที่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นพี่ใหญ่เลยครับเพราะว่าขนาดตัวเขานี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆแต่ว่าจะใหญ่แค่ไหนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
โอ้โห เมื่อกี้ว่าใหญ่แล้ว อันนี้ผมว่าแบบซุป super big ครับ
อันนี้งูอะไรครับ